สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงคุณครูกันไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ โอเค ค่อยสดชื่นขึ้นมาหน่อย เสียงคุณครูชัดอยู่เนาะ
สรุปฝีมือแกไหม
ชัดอยู่ค่ะ เข้ามาแปดคนเนาะไม่รวมคุณครูมีพิชยะ สุพิชชา ธรรมเขต ทันพิชชา กฤษดา
เล่นอะไรวะ
พินทุปาตใครไม่มีชื่อเนี่ย
อะไรนะเขาเอาของแกไปทิ้งไว้ในส้วมแบบนั้นยังไง
อีกคนนึงใครอะ ว
ไปัเว้ยคะแนนเท่านั้นเลย
สันวีรัตสันแล้วใครเอ่ยของใครอะที่เป็นรูปไอเนี่ยสร้อยคออะ
แล้วถ้าประตูพังอ่ะ
ใครเนี่ย อืม
ฮะ
อ๋ออมรดาโอเคค่ะนะปกติแล้วออนไลน์เรามีกี่คนคะ
แล้วเขาเล่นกับเธอไหม เขาเล่นกับฉันเปล่า ไม่มีใครสั่งใครสอนเลยเหรอ
เด็กๆรู้ไหมออนไลน์เรามีกี่คน
แล้วเป็นใครเสียไปแกล้งคนอื่นอ่ะ
ยี่สิบกว่าคนเลยเหรอ
เขาเธอแทบตายห่าแล้ว
แล้วเข้ากันมาเท่านี้เหรอ
เป็นใคร
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูขอเริ่มเลยละกันนะคะจะได้
จำไว้นะเล่นอ่ะเล่นได้แต่เขาไม่เล่นด้วยเธอต้องหยุดเล่น
ไม่เสียเวลาเนาะแล้วคุณครูมีภารกิจต่อนะคะทีนี้ถ้าเอ่อป .ห้า กลุ่ม C เนี่ยค่ะครั้งก่อนเนี่ยคุณครูส่งเนื้อหา
นี่ประถมยังทำขนาดนี้เลย ไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ
นะคะประธานเอกสวัสดีค่ะ สวัสดีกฤษดาสวัสดีค่ะนะคะอ่ะ ถ้าป .ห้า เนี่ยค่ะกลุ่ม C ครั้งก่อนเนี่ยคุณครูส่งเนื้อหานะคะเป็นภาพนิ่งเนาะเนื้อหาลงไปให้ในโน้ตนะคะ
ไม่เพื่ออะไร
<laughs> หลอกหลอนนะ
โดนต้องหัว
ส่งเนื้อหาไปให้ในโน้ตแล้วก็สั่งการบ้านภาระงานเอาไว้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมเพราะว่า
หรือฉันเอาเรียนถึง
ของป .ห้า เนี่ยเราเรียนเนื้อหาจบบทเรียนละนะคะก็จะสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของนาฏศิลป์ต่างประเทศนะคะเนื่องจากว่าระยะเวลาของเราอะค่ะจริงๆแล้วป .ห้า มีระยะเวลาเรียนอะมากกว่ากลุ่ม A กลุ่ม B อีกเอคนที่เขาเรียน onsite อีกนะคะดังนั้นก็เลยต้องรวบรัดบทเรียนตามเท่านี้นะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยคุณครูจะทวนเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ต่างประเทศให้นะคะแล้วก็มีการบ้านไว้ด้วย นะคะมีการบ้านให้ด้วยนิดเดียวการบ้านคุณครูง่ายๆตอบคำถามเหมือนเออเมื่อวานโอดี้เนาะส่งไลน์มาถามคุณครูอยู่เรื่องการบ้านนะคะเดี๋ยวคุณครูจะจัดการให้นะคะตอนนี้ก็เข้ามาแล้วสิบเอ็ดคนเนาะแล้วคุณครูเป็นสิบสองคนขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะถ้าเกิดค้างหรือเสียงคุณครูกระตุกยังไงช่วยบอกคุณครูด้วยนะจ๊ะ แชร์หน้าเดสก์ท็อปก่อน โอเคครั้งก่อนคุณครูเนี่ยสอนเรื่องระบำเอ่อเรื่องงิ้วกับบัลเล่ไปถูกไหมคะก่อนที่เราจะเปิดเรียน onsite กันนะคะดังนั้นออนไลน์วันนี้ค่ะจะเหลืออีกสามประเภทที่คุณครูจะสอน นะคะ วันนี้นะคะอันแรกเลยก็คือเรื่องของละครคาบุกิ อ่าภาพมาแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ออนไลน์
สั้นๆเนื้อหานิดเดียว ออนไลน์อยู่
อืมเอ็นดูอ่ะแต่เสียงดังแน่เลยอ่ะ
เอ็น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียวเด็กเพราะว่าป.ห้า
ปอไหนเนี่ย
เพราะว่าเด็กเอาเนื้อหาไปแล้วนะคะคุณครูทวนให้วันนี้จะมาสอนในเรื่องของละครคาบุกิ เนาะ
มาแล้วเหรอ
มาดูค่ะละครคาบุกิค่ะเป็นศิลปะการแสดงของประเทศญี่ปุ่นอ่านะคะของประเทศญี่ปุ่นเรานี่เองนะคะเกิดขึ้นในศตวรรษที่สิบเจ็ดดังนั้นละครคาบุกิเนี่ยเกิดหลังบัลเล่ต์อีกนะบัลเล่ต์เนี่ยเกิดในศตวรรษที่สิบห้าอ่านะคะปัจจุบันนี้ตอนนี้เราอยู่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเด็กๆลองไปคำนวณดูซิว่าเอ๊ะกี่ร้อยปีนะคะกี่ร้อยปีจะเท่ากับหนึ่งศตวรรษอะไรเราก็แล้วแต่เนาะทีนี้คาบุกิเนี่ยค่ะเป็นศิลปะการแสดงของประเทศญี่ปุ่นเกิดขึ้นในศตวรรษที่สิบเจ็ดนะคะโดยนางรำคนแรกเลยนะคะชื่อว่าอิซุโมะโนะโอกุนิเฮ้ยชื่อนี้ออกสอบด้วยนะอิซุโมะโนะโอกุนิค่ะเป็นผู้หญิงเนาะนะคะโดยนางรำคนนี้เป็นเกอิชารู้จักเกอิชาเปล่า เด็กๆรู้จักเกอิชาไหม มีใครรู้จักบ้าง ไม่รู้จักนะคะเกอิชานะคะก็คือผู้หญิงที่ค้าประเวณีนี่เองนะคะหรือโสเภณีนะคะประมาณนั้นเลยขายตัวนี่แหละค่ะนะคะเป็นเกอิชานะคะนะคะแต่ว่าของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่เหมือนของไทยเราของไทยเราเนี่ยยังเป็นไอเรื่องการค้าประเวณีหรือการที่เป็นอย่างเงี้ยยังยังผิดกฎหมายอยู่แต่ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นประเทศเสรีเขาเปิดละนะคะตรงนี้ไม่ผิดกฎหมายของเขานะเดิมค่ะนะคะละครคาบุกิเนี่ยเป็นละครที่ใช้ผู้หญิงแสดงก็คือเหล่าเกอิชาเนี่ยค่ะนะคะการแสดงจะมีความอ่อนช้อยนะคะจะนิ่มๆนะคะลองนึกภาพถึงแบบว่าผู้หญิงญี่ปุ่นสมัยก่อนใส่ชุดกิโมโนใส่รองเท้าเกียร์เดินนิดๆหน่อยๆอ่าชงชานะคะจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะนิ่มๆหวานๆนะคะแต่ต่อมาค่ะในสมัยเอโดะนะคะในยุคเอโดะของโชกุนโทกุงาวะค่ะท่านก็สั่งห้ามผู้หญิงแสดงเด็ดขาดเลยห้ามเด็ดขาดเลยเนื่องจากว่ามันดูขัดต่อศีลธรรมเพราะว่าอย่างที่คุณครูบอกว่าละครคาบุกิเนี่ยคนที่จะแสดงก็คือเกอิชาดังนั้นคนที่จะไปดูละครคาบุกิได้ก็คือก็ต้องเข้าไปในโรงชำเราเออหรือโรงน้ำชาก็คือเป็นแหล่งแบบนั้นเลยนะคะต่อให้คุณจะไปดูแค่ละครคาบุกิเออแล้วคุณไม่ได้ไปต่อไม่ได้ไปนอนต่อหรือไปทำอย่างอื่นต่อเนี่ยมันก็ดูผิดศีลธรรมอยู่ดีอ่าเพราะว่าเหมือนคุณเข้าไปในแหล่งของเขาละนะคะไปสถานที่ของเขาแล้วมันก็ดูเป็นขัดต่อศีลธรรมบางคนมีครอบครัวแล้วนะคะบางคนถือศีลถือนู่นถือนี่อย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบว่าเอ๊ะมันไม่โอเคมันดูผิดศีลธรรมต่างๆนะคะดูไม่ถูกต้องก็เลยห้ามยกเลิกเลยห้ามผู้หญิงแสดงเด็ดขาดเพราะว่าผู้หญิงที่แสดงเนี่ยก็คือเป็นเหล่าโสเภณีเหล่าเกอิชานะคะก็เลยห้ามนะ จนต่อมาค่ะนะคะคุณครูสไลด์ที่สองแล้วเนาะถ้าเกิดค้างบอกคุณครูด้วยต่อมาค่ะในศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยละครคาบุกิเนี่ยได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งเด็กๆก็คือเอามาแสดงอีกครั้งหนึ่งโดยในการแสดงเนี่ยก็จะมีความหลากหลายทั้งรูปแบบท่ารำนะคะดนตรีหรือเนื้อร้องต่างๆนะคะโดยละครคาบุกิในยุคนี้เนี่ย เขาเปลี่ยนจากผู้หญิงแสดงให้เป็นผู้ชายแสดงล้วนเลยทั้งหมดเลย ให้ผู้ชายแสดงล้วนทั้งหมดเลยโดยในละครคาบุกิเนี่ยพอเล่นละครกันเนี่ยก็จะเป็นเสียงเอ่อก็จะมีตัวละครเป็นผู้หญิงกับผู้ชายเหมือนนางเอกพระเอกดังนั้นคนที่จะเล่นเป็นนางเอกเนี่ยก็ต้องเป็นผู้ชายเหมือนกันเพราะเป็นผู้ชายล้วนโดยผู้ชายที่แสดงเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเรียกว่าอนนางาตะเด็กๆได้ยินเสียงคุณครูอยู่เนาะเสียงอาจจะดังหน่อยเพราะว่าในห้องเขาวันนี้เขามีกิจกรรมกันอยู่
ใครมีหัวใจที่ตัวเองแกะออกให้เพื่อนแกะให้
นะคะ
แกะออกเพราะว่าต้องเป็นทางการ
อ่ะนะคะผู้ชายที่แสดงเป็นผู้หญิงจะเรียกว่าอนนางาตะนะคะ
เออช่วยเพื่อนก่อน
นะคะจะเรียกว่าอนนางาตะนะคะอย่างในรูปนี้ในรูปนี้ก็เป็นผู้ชายเออไม่ใช่ผู้หญิงนะเป็นผู้ชายเลยค่ะนะคะแสดงเป็นผู้หญิงเราจะเรียกว่าอนนางาตะแบบนี้เลย ทีนี้ค่ะละครคาบุกิค่ะจะแสดงเรื่องราวอยู่แค่สองประเภทอ่านะคะจะไม่เหมือนกับงิ้วกับบัลเล่งิ้วเนี่ยเขาจะแสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชาติจีนเขานะคะหรือพงศาวดารนะคะหรือตำราสามก๊กหรือเรื่องราวประเพณีต่างๆอย่างบัลเล่บัลเล่ก็จะเป็นวรรณกรรมตะวันตกของเขานะคะส่วนคาบุกิค่ะจะแสดงเรื่องราวอยู่สองประเภทเรื่องแรกคือเรื่องราวเกี่ยวกับซามูไรอ่าส่วนเรื่องที่สองคือเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของคนในเมือง นะคะซามูไรเนี่ยก็จะเป็นทหารรับใช้พระราชาอ่าเจ้าแผ่นดินนะคะในสมัยก่อนก็จะเป็นเจ้าแผ่นดินจะเป็นโชกุนนะคะหรือเจ้าเมืองต่างๆนะคะซามูไรปัจจุบันไม่มีแล้วนะคะเด็กๆลองนึกภาพเหมือนในภาพนี้เลยซามูไรเขาจะใส่เป็นเหมือนชุดเกราะแล้วก็จะมีดาบซามูไรอยู่อ่าคนที่จะมาเป็นซามูไรได้เนี่ยก็คือจะต้องเป็นคนที่สืบทอดมาตามตระกูลละอ่าไม่สามารถแบบว่าเอ๊ะฉันเรียนจบแล้วฉันอยากจะสมัครเป็นซามูไรได้ไหมไม่ได้นะคะคนที่จะเป็นซามูไรก็คือจะเป็นตระกูลของเขาเป็นสืบทอดต่อกันมาเลยนะคะจะเป็นซามูไรนะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซามูไรในการรับใช้เจ้าแผ่นเจ้านายเจ้าแผ่นดินต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าเจ้านายของซามูไรเนี่ย ตายอ่าตายไปนะคะซามูไรไม่สามารถไปรับใช้คนอื่นต่อได้นะคะห้ามก็คือเหมือนเขาเป็นการตั้งกำหนดกฎเกณฑ์เหมือนของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเขาจะต้องให้ประชาชนชาวบ้านทั่วไปเนี่ยก็คือปฏิบัติตามกฎระเบียบของเขาเพื่อให้อยู่ในระเบียบอ่าดังนั้นเวลาเด็กๆเห็นประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนญี่ปุ่นเนี่ยมีความเป็นระเบียบเหลือเกินนะคะเหมือนกันซามูไรก็เป็นระเบียบเหมือนกันถ้าเกิดว่าเจ้านายตัวเองตายไปเนี่ยคือคุณไม่สามารถไปรับใช้คนอื่นต่อได้จากซามูไรจะกลายเป็นโรนินอ่าโรนินก็เหมือนเป็นทหารไร้นายเหมือนเป็นพเนจรเร่ร่อนละนะคะประมาณนี้นะคะโดยซามูไรเนี่ยเขาจะยึดถือคติอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดใคร ตาย ตายด้วยพิธีฮาราคีรีเนี่ยคนนั้นก็คือจะขึ้นสวรรค์ไปรับใช้เจ้านายตัวเองต่อบนสวรรค์อ่านะคะแต่ถ้าเกิดใครนะคะโดนประหารนะคะหรือโดนต่างๆเนี่ยก็คือจะตกนรกไปเลยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะคะซึ่งพิธีฮาราคีรีเนี่ยก็คือเป็นพิธีชำระล้างบาปของซามูไรเขาก็คือเหมือนการควานท้องเขาก็จะใส่ชุดขาวปกติเลยเด็กๆนะแล้วก็จะเอามีดสั้นเนี่ยค่ะมาแทงที่ท้องตัวเองเออแทงอย่างเดียวไม่พอต้องควานด้วย อ่านะคะเราเรียกว่าพิธีฮาราคิรีอันนี้จะเป็นเรื่องราวของซามูไรเขานะคะละครคาบุกิเนี่ยก็จะเอาเรื่องราวซามูไรมาแสดงนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเอาเรื่องราวของวิถีชีวิตคนในเมืองนะคะพ่อค้านะคะหรือการค้าขายภาษาวัฒนธรรมต่างๆของคนในเมืองเนี่ยเอามาแสดงได้เหมือนกันอันนี้ก็คือเรื่องของคาบุกิแค่นี้เองจบแล้วนะคะสำหรับคาบุกิมีใครสงสัยในเรื่องของละครคาบุกิไหมคะ มีไหม ถ้าไม่มีคุณครูจะไป ประเภทต่อไป ไม่มีเนาะ อ่ะนะคะก็จบไปละนะคะของประเภทละครคาบุกิต่อไปค่ะ ถ้าภาพค้างบอกคุณครูนะเด็กๆ อ่ะตอนนี้คุณครูมาในเรื่องของระบำหน้ากากทันชุมเด็กๆเห็นเหมือนของคุณครูไหม
การดาไหมเหรอ
เห็นไหมจ๊ะ
การดา
ไม่ค่ะ เห็นนะอ่ะตอนนี้เป็นระบำหน้ากากทันชุมนะคะโอเค ระบำหน้ากากทันชุมค่ะนะคะเป็นการแสดงพื้นเมืองของประเทศเกาหลีอ่ะถ้าพูดถึงเกาหลีเนี่ยเด็กๆส่วนใหญ่จะพูดถึง K-pop ถูกไหมนะคะหรือการเต้นต่างๆหรือซีรีส์เกาหลี Blackpink บี ที เอส หรือวงต่างๆถูกไหมคะที่เรารู้จักกันนะแต่จริงๆแล้วระบำหน้ากากทันชุมเนี่ยเป็นการแสดงพื้นเมืองของประเทศเกาหลีที่ได้รับความนิยมในทุกเพศทุกวัยอ่าจะไม่เหมือนของบางบางประเทศหรืออย่างของไทยเราบางทีอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเกิดพูดถึง K-pop พูดถึงการเต้นนะคะ Blackpink อย่างเงี้ยคนอายุเยอะๆอ่าผู้สูงวัยหรือคุณพ่อคุณแม่ก็จะไม่รู้จักเขาจะไม่ทันถูกไหมก็จะรู้จักแค่เฉพาะช่วงวัยรุ่นถูกไหมคะลูกกลุ่มคนวัยรุ่นหรือกลุ่มเด็กเล็กๆเนี่ยก็ไม่รู้จักเพราะว่าเล็กเกินไปนะคะภาษาต่างๆก็ไม่รู้จักนะคะแต่ระบำหน้ากากทันชุมเนี่ยเป็นการแสดงที่ได้รับความนิยมในทุกเพศทุกวัยตั้งแต่คนแก่ผู้สูงวัยทั้งเกิดคนทำวัยคนทำงานวัยรุ่นวัยเด็กต่างๆเนี่ยจะได้รับความนิยมอย่างมากๆเลยปัจจุบันก็มีแสดงให้ดูอยู่นะคะที่เขาเรียกว่าทันชุมเนื่องจากว่าคำว่าทันชุมเนี่ยนะคะหมายถึงการแสดงที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณ นะคะโดยระบำหน้ากากทันชุมค่ะจะแสดงในงานเทศกาลต่างๆหรืออีเวนต์กิจกรรมต่างๆได้หมดเลยของประเทศเกาหลีนะคะโดยระบำหน้ากากทันชุมเนี่ยเป็นการแสดงที่พัฒนานะคะพัฒนาแล้วก็สร้างขึ้นนะคะจากกลุ่มคนสมัยโบราณในยุคโชซอนอ่านะคะกลุ่มชนโชซอนสมัยโบราณคุณลองนึกถึงซีรีส์เกาหลีที่แบบย้อนยุคหน่อยอ่านะคะนางเอกพระเอกใส่ชุดแบบฮันบกนะคะเป็นพระราชาต่างๆเป็นซังกุงต่างๆอะไรเงี้ยนั่นคือในยุคสมัยนั้นเลยนะคะจะเหมือนปัจจุบันปัจจุบันเนี้ยเกาหลีก็คือกรุงโซลถูกไหมเป็นเมืองหลวงแต่ในสมัยนั้นก็คือโชซอนนะคะในยุคสมัยของโชซอน ต่อมาค่ะระบำหน้ากากทันชุมเนี่ยค่ะเอกลักษณ์ของระบำหน้ากากทันชุมก็คือผู้แสดงเนี่ยจะใส่หน้ากากคล้ายๆหน้าคล้ายๆเหมือนงิ้วเนาะแต่งิ้วเขาไม่ได้ใส่หน้ากากเขาจะเป็นการแต่งหน้าแต่ระบำหน้ากากทันชุมผู้แสดงจะใส่หน้ากากซึ่งหน้ากากของระบำเนี้ยก็จะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับหมู่บ้านแต่ละท้องที่หรือท้องถิ่นนะคะอย่างเช่นในบรรทัดสีฟ้านะคะระบำหน้ากากทันชุมอันนี้จะเป็นของหมู่บ้านพงซัน หรือยางจูเนี่ยนะคะก็จะได้รับความนิยมมากโดยผู้แสดงก็จะใส่หน้ากากที่ทำจากกระดาษ นะคะแล้วก็ทาสีสันน่ากลัวต่างๆนะคะตามความเชื่อของเขาซึ่งในเกาหลีสมัยก่อนเนี่ยก็ยังไม่มีการนับถือศาสนาพุทธคริสต์หรือต่างๆนะคะปัจจุบันในเกาหลีนับถือศาสนาคริสต์ส่วนใหญ่นะคะเหมือนไทยเราเลยไทยเราสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ได้นับถือศาสนาต่างๆเรายังนับถือภูตผีปีศาจเทพเจ้าเทพต่างๆนะคะปีศาจนางไม้เทวดาต่างๆเหมือนกันเกาหลีเขาก็มีการนับถือภูตผีปีศาจของเขาหรือเทพต่างๆของเขาเหมือนกันนะคะเขาก็จะมีการระบายวาดหน้าต่างๆนะตามความเชื่อของเขาให้เป็นตัวละครต่างๆตรงนั้นนะคะถ้าเกิดเป็นภูตเป็นปีศาจก็จะให้ดูน่ากลัวหน่อยนะคะสีสันอาจจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินอะไรมันสดๆหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นระบำหน้ากากทันชุมแบบบรรทัดสีแดงเนี่ยของหมู่บ้านฮาเวนะคะของหมู่บ้านฮาเวเนี่ยตัวหน้ากากเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำกระดาษ แต่เขาจะทำจากไม้ นะคะจะใช้สีธรรมชาติคือสีจากไม้เลยดังนั้น แล้วแต่เลยว่าคุณจะเอาไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนสีเข้มสีอ่อนต่างๆมาทำบางๆแล้วก็ฉลุอ่ามาตอกให้เป็นลวดลายต่างๆเป็นสีธรรมชาติไปเลยก็จะแตกต่างกันแล้วแต่ท้องที่นะคะ ทีนี้ที่คุณครูบอกว่าเอ๊ะระบำหน้ากากทันชุมเนี่ยทำไมมันเป็นความนิยมได้รับความนิยมมากๆในประเทศเกาหลีเนื่องจากว่าเรื่องราวนะคะหรือเรื่องที่เขาเอามาแสดงในระบำหน้ากากทันชุมเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการล้อเลียนเสียดสีสังคมอ่านะคะดังนั้นมันก็เลยได้รับความนิยมอย่างมากๆเลยเพราะมันเป็นการล้อเลียนไงนะคะมันเป็นเหมือนช่องทางหนึ่งที่คุณสามารถเหมือนเอาความเก็บกดหรือกดดันตรงนี้เอามาปลดปล่อยได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสังคมชั้นสูงหรือเหล่าเชื้อพระวงศ์ต่างๆเนี่ยสามารถเอามาล้อเลียนได้หมดเลยไม่เหมือนของประเทศไทยเราของไทยเราคือผิดกฎหมายถูกไหมนะคะล้อเลียนหรือพูดเนี่ยอ้างอิงไม่ได้แล้วอ้างถึงกล่าวถึงไม่ได้แล้วถ้าเกิดพูดในทางที่แบบเอ๊ะจะทำให้มีปัญหาหรือเปล่าไม่ได้แต่ของเกาหลีเนี่ยถามว่าพูดได้ไหมก็ไม่ได้แต่ว่าในการแสดงเนี่ยเขายกเว้นให้ไม่ผิดกฎหมายคุณสามารถใส่ได้เต็มที่ใส่อารมณ์จะล้อเลียนจะทำยังไงได้เต็มที่เลยทั้งสังคมชั้นสูงหรือพระภิกษุก็ได้เหมือนกันหรือแม้กระทั่งชาวบ้านธรรมดาที่มีความขัดแย้งกันนะคะเพื่อนบ้งเพื่อนบ้านต่างๆหรือแย่งต่างๆแย่งผู้หญิงกันหรืออะไรกันอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยไม่ว่านะคะโดยผู้แสดงเนี่ยในการแสดงผู้แสดงก็จะสวมหน้ากากที่บ่งบอกถึงตัวละครต่างๆแล้วก็แสดงท่าทางทำไม้ทำมือต่างๆให้มันเหมาะสมกับเรื่องราวต่างๆนะคะโดยในปัจจุบันนี้ก็จะเน้นไปได้ความบันเทิงถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยระบำหน้ากากฮันชุมเนี่ยจะไม่ค่อยบันเทิงเท่าไหร่จะเป็นเหมือนแบบ อัดอั้นใส่เต็มที่เหล่าขุนนางในสมัยก่อนเนี่ยจะมีการเก็บเบี้ยเก็บอัดหรือต่างๆเนี่ยมาไล่แบบว่า เก็บเงินเก็บต่างๆจากประชาชนชาวบ้านเขาก็มีการกดขี่ข่มเหงต่างๆเขาก็เลยเอามาใส่นะคะครูออน คุณครูคะ ค่ะอ่ะนะคะก็จะมีการกดขี่ข่มเหงของเหล่าขุนนางในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเอาเรื่องตรงเนี้ยมาแสดงนะคะเหมือนเป็นการปลดปล่อยนะทั้งเรื่องการผิดศีลธรรมของเหล่าพระภิกษุนะคะได้หมดเลยสีกงพิพระมีพระสงฆ์เนี่ยซุกสีกงสีกาเนี่ยเอามาเล่นได้หมดนะคะหรือเรื่องของตาเฒ่าตัณหากับพวกตาแก่เจ้าชู้กับนางบำเลอซุกเมียน้องเมียน้อยเอาไว้ก็เอามาเล่นได้หรือพวกเราหมอผีกำมะลอที่แบบหลอกลวงประชาชนนะคะต่างๆเนี่ยพวกมิจฉาชีพเอามาเล่นได้หมดเลยนะปัจจุบันค่ะ นะคะก็ยังมีการเล่นอยู่แต่เดิมเนี่ยระบำหน้ากากทันชุมเนี่ยเป็นการแสดงของคนชั้นล่างนะคะเป็นช่องทางระบายอ่าเป็นช่องทางระบายความคับข้องหมองใจนะคะที่เหล่าชาวบ้านหรือเหล่าทาสต่างๆเนี่ยนะคะ รู้สึกอึดอัดนะคะที่โดนกดขี่ข่มเหงเนาะส่วนปัจจุบันเนี้ยก็เป็นการแสดงรื่นเริงละนะคะเอามาเล่นในงานกิจกรรมเทศกาลต่างๆได้ปีหม่งปีใหม่ได้หมดเลยงานเฉลิมฉลองวันชาติเออวันชาติเกาหลีก็ได้นะคะใช้ได้หมดเลยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของระบำหน้ากากทันชุม นะคะต่อไปคุณครูมาประเทศสุดท้าย ประเทศสุดท้ายวันนี้ข้ามไปในดินแดนกระทิงดุอ่าขึ้นมาแล้วเด็กๆเห็นหรือยังใครไม่เห็นบอกคุณครูนะ มาร์ตี้เห็นไหมคะ เห็นเนาะอ่ะประเทศสุดท้ายวันนี้ที่คุณครูจะสอนก็คือระบำฟลามิงโกหรือ flamenco dance เด็กๆรู้จักฟลามิงโกเนาะส่วนใหญ่จะรู้จักจากนกฟลามิงโกตัวสีชมพูชมพูถูกไหมนะคะแต่อันนี้ไม่ใช่นกอันนี้เป็นคนเลยนะคะระบำฟลามิงโกค่ะหรือ flamenco dance นะคะระบำฟลามิงโกค่ะถือกำเนิดขึ้นนะคะเป็นการแสดงของประเทศสเปนดินแดนกระทิงดุรู้จักสเปนเปล่าที่แบบมีมาทาดอร์หรือเขาจะมีการแข่งขันเกี่ยวกับกระทิงที่แบบว่าให้คนเนี่ยไปขี่กระทิงแล้วก็อยู่บนกระทิงจับเวลาใครอยู่บนกระทิงได้นานที่สุดอ่าโดยกระทิงเนี่ยก็จะดุหน่อยเขาจะแบบว่ากระตุ้น นะคะทำให้กระทิงเนี่ยมันโมโหมันอาอารมณ์เสียเนี่ยนะคะจะประมาณนั้นนะหรือจะเป็นพวกมาทาดอร์ที่แบบว่าใส่ชุดแล้วก็ถือผ้าสีแดงๆลอกกระทิงอ่านะคะอันนี้เป็นกีฬาหรือการแสดงของประเทศสเปนระบำฟลามิงโก้ค่ะนะคะผู้แสดงจะใส่ชุดแบบว่าพองๆอ่านะคะพองๆแบบกระโปรงยาวๆพลิ้วๆจะสะบัดกระโปรงแล้วก็จะย่ำเท้าเด็กๆพอจะนึกภาพออกนะคะระบำฟลามิงโก้เป็นการแสดงอย่างหนึ่งของประเทศสเปนถือกำเนิดขึ้นอยู่ในแคว้นอันดาลูเซียนะคะเป็นเมืองเมืองหนึ่งของประเทศสเปนนะคะซึ่งระบำฟลามิงโก้เนี่ยจะมีส่วนประกอบนะคะไปด้วยสี่อย่างอย่างแรกสีเหลืองๆเราเรียกว่ากันเตกันเตคือการร้องร้องเพลงของเขานะคะอย่างที่สองเรียกว่าโตเกโตเกก็คือการใช้กีตาร์ดังนั้นฟลามิงโก้เนี่ยจะมีเครื่องดนตรีก็คือกีตาร์ประกอบในการแสดงอย่างที่สามคือ baile baile คือการเต้นระบำและอย่างที่สี่คือ palmas การตบมือนะคะมีกันเต มีโตเก มี baile แล้วก็ palmas การตบมือนะคะจนต่อมาเนี่ยระบำฟลามิงโก้เนี่ยค่ะนะคะก็ได้นิยมได้รับความนิยมแพร่หลายจากแคว้นอันดาลูเซียเนี่ยก็ไปตามเมืองต่างๆนะคะจนได้รับความนิยมอย่างมากแล้วก็เจริญรุ่งเรืองเลยนะทีนี้การเต้นฟลามิงโก้ค่ะนะคะจะสามารถเต้นได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง ในการแสดงอาจจะเป็นผู้หญิงล้วนก็ได้ หรือชายล้วนก็ได้ หรือเป็นชายหญิงเต้นด้วยกันก็ได้นะคะ โดยผู้ชายจะใช้ลีลาในส่วนของเท้านะคะ ในช่วงเท้า ในส่วนของนิ้วหัวแม่เท้า นิ้วโป้งค่ะ กับส้นเท้าในการประกอบจังหวะนะคะ ซึ่งรองเท้าที่เขาใส่เนี่ย ตรงพื้นรองเท้าค่ะ จะจะทำจากไม้อาจะเป็นไม้ ดังนั้นพอเวลากระทบเท้านะคะ หรือใช้ส้นเท้า ใช้ปลายเท้าต่างๆ หรือใช้ฝ่าเท้ากระทบเนี่ย มันจะเป็นเสียงจังหวะนะคะ เขาก็จะย่ำเท้าเร็วๆ ใช้ต่างๆเนี่ยประกอบจังหวะต่างๆ ส่วนผู้หญิงค่ะจะเน้นในเรื่องของการเคลื่อนไหวของส่วนมือทำท่าทางให้มันดูพลิ้วไหวนะคะ ม้วนมือหรือดีดนิ้วหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้มันกรีดกรายต่างๆนะคะ โดยการเต้นฟลามิงโก้ค่ะ ผู้เต้นสามารถดีดนิ้วได้อ่าหรือจะปรบมือส่งเสียงร้อง ประกอบกับการเต้นได้ด้วยเหมือนกัน เหมือนในภาพแบบนี้นะคะ ทีนี้ ต่อนะคะ ระบำฟลามิงโก้ค่ะนะคะ จะเน้นการเต้นด้วยความสง่างามของท่วงท่า และก็ความชัดเจนของ footwork นะคะ ก็คือ การเอ่อ balance นะคะของของของตัวเรานะคะ การย่ำเท้า การใช้มือต่างๆนะคะ โดยที่นี้สามารถใช้อุปกรณ์ในการเต้นได้ด้วย เช่น ผ้าคลุมไหล่อ่าเหมือนในภาพซ้ายอย่างเงี้ย สามารถใช้ผ้าคลุมไหล่ในการเต้นได้นะคะ มาทำอุปกรณ์สะบัดได้ สามารถใช้กรับ ซึ่งกรับของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกลมๆเล็กๆ เป็นเหมือนพวงเล็กๆอาจะไม่เหมือนของกรับของไทยเราจะเป็นอันใหญ่ๆนะ หรือใช้พัด ก็ได้นะคะสะบัดไปสะบัดมา หรือแม้แต่แจ็คเก็ตของผู้ชายที่ผู้ชายสวมอยู่เนี่ย สามารถถอดแจ็คเก็ตแล้วก็มาเป็นอุปกรณ์ในการแสดงได้เหมือนกัน นะทีนี้ค่ะ ระบำฟลามิงโก้เนี่ยออกแบ่งออกเป็น สาม ชนิด ซึ่ง สาม ชนิดเนี่ยมันจะแตกต่างกันเลยนะคะ ด้วยจังหวะด้วยทำนองแตกต่างกันไปนะคะ อย่างแรกเลยเราเรียกว่า Grand หรือ Jondo นะคะ Grand หรือ Jondo อย่างที่สองเราเรียกว่า Intermedio นะ Intermedio และอย่างที่สามเราเรียกว่า Pasquino นะคะ Pasquino มาดูอย่างแรกกันก่อนนะคะ อย่างที่หนึ่งเลย Grand หรือ Jondo Grand หรือ Jondo เนี่ยเป็นระบำฟลามิงโก้ที่มีชนิดของความเพลงเนี่ย เพลงดนตรีจังหวะเนี่ยจะเข้มข้น เนื้อหามันจะเอาจริงเอาจังนะคะ บางทีเราฟังแล้วรู้สึกมันอึดอัด ฟังแล้วรู้สึกหดหู่มันดูเศร้าสลดเพราะว่าเพลงมันจะช้าแล้วก็ใส่อารมณ์แบบเต็มที่ พอเวลาฟังเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนเราฟังบทสวดเออนะคะบทบทสวดแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันรู้สึกอึดอัดนะคะ โดยนักดนตรีหรือผู้แสดงเนี่ยจะใส่อารมณ์นะความจริงจังเนี่ยเข้าไปเต็มที่เลยกระแทกจังหวะต่างๆนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบของ Grand หรือ Jondo อย่างที่สองคือ Intermedio Intermedio เนี่ยเนื้อหาแล้วก็ดนตรีเนี่ยจะเบา จะเบากว่า Grand หรือ Jondo นะคะ จะไม่ค่อยเอาจริงเอาจังเท่าไหร่ จะฟังรู้สึกสบายๆ ในลักษณะแบบนี้จะมีกลิ่นอายของตะวันออกหรือของเอเชียเนี่ยปนอยู่ด้วยในอ่าปนอยู่ในส่วนของดนตรีนะคะ เพลินๆหน่อย ส่วนอย่างที่สามค่ะ Pasquino Pasquino เนี่ยจะเป็นเพลงระบำฟลามิงโก้ที่จะเน้นความสนุกสนาน อันนี้เราจะเห็นได้บ่อยนะคะ จะสะบัดกระโปรงนะคะ จังหวะจะเร็วๆหน่อยนะคะ แสดงถึงความรักความสวยงามนะคะ สนุกสนานเต็มที่เลยนะคะ ก็จบลงไปแล้ว สาม อย่าง สาม อย่างนี้ของเอ่อ นาฏศิลป์ต่างประเทศ ขออนุญาตหยุดแชร์สักครู่ นะคะก็ทั้งหมดสามประเทศทีนี้มันก็ครบแล้วนาฏศิลป์ต่างประเทศที่ครูสอนไปห้าอย่างอย่างแรกคืองิ้วงิ้วของประเทศจีนถูกไหมคะลูกอย่างที่สองคือบัลเล่บัลเล่ของประเทศอิตาลีไม่ใช่ฝรั่งเศสนะอิตาลีนะจ๊ะอย่างที่สามก็คือคาบุกิเนาะละครคาบุกิเป็นของญี่ปุ่น อย่างที่สี่ก็คือระบำหน้ากากทันชุมของประเทศเกาหลีและอย่างที่ห้าก็คือระบำฟลามิงโกของประเทศสเปนนะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะมีการบ้านให้ทั้งหมดสิบสามข้อนะคะโดย สักครู่นะคะ อ่ะจะมีการบ้านอยู่ทั้งหมดสิบสามข้อ เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะส่งข้อคำถามไปให้ นะคะลงไปให้ในโน้ตนะคะพร้อมกับคลิปเนี่ยนะคะเด็กๆลองเปิดดูนะคะแล้วก็ จดใส่กระดาษหรือสมุดนะคะจริงๆป .ห้า เนี่ย เออถ้าเกิดใครได้ในกลุ่ม A กลุ่ม B ก่อนนะเนี่ยจะมีสมุดไว้ให้นะคะเด็กๆสามารถทำได้หรือกลุ่ม C ถ้าเกิดใครมีสมุดนะทำได้เลยจะมีอยู่ทั้งหมดสิบสามข้อจะมีโจทย์ให้เด็กๆเนี่ยเขียนโจทย์นะคะเขียนหัวข้อเขียนโจทย์ข้อหนึ่งคำถามแล้วก็ตอบ ตอนนี้มองเห็นหน้าจออยู่ไหม อมรดาไม่เห็นใช่ไหมคนอื่นๆเห็นหน้าจอคุณครูไหมคะ ไม่เห็นเหรอคะ เอ่อสักครู่นะคะ ขออนุญาตแชร์ใหม่เนาะ อ่ะเห็นหน้าจอยังคะ เห็นแล้วนะคะโดยเดี๋ยววันนี้ค่ะให้เด็กๆทำการบ้านลงในสมุดใครไม่มีสมุดทำใส่กระดาษนะคะแล้วก็คำถามก็คือเขียนหัวข้อแบบนี้ข้อหนึ่งเขียนคำถามแล้วก็ตอบ ข้อสองคำถามตอบไปเรื่อยๆมีทั้งหมดสิบสามข้อโอเคไหมคะโดยเด็กๆเนี่ยสามารถไปหาคำตอบเนื้อหาต่างๆได้จากเนื้อหาในโน้ตที่เป็นภาพนิ่งๆครูส่งไปให้แล้วก่อนหน้านี้นะคะในเรื่องของการแสดงต่างๆสิบสามข้อแล้วเดี๋ยวคุณครูจะตั้งอัลบั้มเอาไว้ให้ให้เด็กๆส่งถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูก่อนนะคะแล้วก็ค่อยตามเอางานเนี่ยมาส่งให้ทีหลังก็ได้นะประมาณนี้มีใครสงสัยอะไรไหมคะ ไม่มี นะคะวันนี้ค่อนข้างเสียงดังสักนิดนึงเนื่องจากว่าเขามีกิจกรรมเออเขามาถ่ายรูปกันในห้องนาฏศิลป์ก็เลยจะเสียงดังสักนิดนึง นะ ประมาณนี้เลย นะคะโอเค ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วก็เดี๋ยวออกจากกลุ่มได้เลยแล้วเดี๋ยวคุณครูจะส่งคลิปเนี่ยตอนนี้คุณครูอัดคลิปไปให้อยู่แล้วเดี๋ยวคุณครูจะส่งไปให้นะคะ เชิญได้เลยค่ะ ค่ะ ก็คือ เอ่อการ pop-up กับหน้ากากเนี่ยสามารถเอามาส่งได้ถ้าหนูสะดวกเอามาส่งนะคะ สามารถมาส่งได้นะคะ ฝากคุณครูประจำชั้นก็ได้ หรือฝากไว้ที่ห้องธุรการก็ได้ อย่าลืมเขียนชื่อให้เรียบร้อย โอเคไหมคะ ของมาร์ตี้ส่งมาแล้วถ่ายรูปส่งมาหรือว่าส่งส่งเป็นงานมาให้เลย ส่งที่โรงเรียนส่งมากับใครเอ่ย ส่งให้ใครไว้ โอเคได้เดี๋ยวคุณครูไปเอานะคะ ตามนี้เลยเดี๋ยวคุณครูไปรับนะจ๊ะ โอเค ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วออกได้เลยนะคะ อย่าลืมส่งงานแล้วก็ถ้าเกิดว่างานเสร็จแล้วเนี่ยสะดวกเมื่อไหร่เอางานมาให้คุณครูได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ออกได้เลยนะ